ครับ
ครับไป
ผม พันตำรวจโทปริญญาสุขันทวิพัฒน์รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูบางหลวงครับ
ไป สำนวนนิดไป
ผู้การคะเดี๋ยวขอสั้นๆนิดนึงก่อนได้ไหมคะก่อนเข้าไปดูสำนวน
จ๋า จ้าว่า
เดี๋ยวไปเรื่อง
หรือเปล่าเลินเล่อหรือเปล่าใช้ความระมัดระวังที่ดีพอหรือยัง แล้วไปตามขั้นตอนหรือเปล่ามีประวัติอยู่แล้วเมื่อปีที่แล้วก็ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ที่ลงไปก็รู้อยู่แล้วว่าการลงไปมันไม่ใช่อยู่เปิดบ่ออาจจะมีแก๊สที่มันเป็นอันตราย
ค่ะ
ก็ต้องใช้มืออาชีพแต่ไม่ใช่บริษัท แล้วที่สำคัญคือมันมีเด็กด้วย
ค่ะ
อายุ 14 ปีกว่าใช่ไหมท่านผู้กำกับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผู้การก็ลงมาดูแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่ตอนนี้อะไรที่มันเป็นความประมาทหรือบกพร่องก็ ต้องเรียกผู้ที่เข้ามามีส่วนรับผิดชอบทั้งอาญา
ก็คือจะเอาผิดทั้งทางผู้ประกอบการรถดูด
ใช่
โดยตรงก็ทางโรงงาน
คือทางโรงงานเขาคงไม่ทราบรายละเอียดว่าใครจะมายังไงแต่เดี๋ยวก็ต้องดูอยู่ว่า
ค่ะ
เขาเห็นเขาทราบอะไรบ้างนะฮะ
ได้สอบปากคำทางโรงงานไปบ้างหรือยัง
เบื้องต้นนะได้ให้เขาก็มาแจ้งอยู่แล้ว
ค่ะ
ผู้กับ ว่าเกิดเหตุยังไง เขาใครเป็นคนว่าจ้างยังไง
แล้วตัวผู้ปกครองเด็กเองเราจะมีการเอาผิดด้วยไหมคะที่ปล่อย
เพื่อจะได้ แล้วคงต้องถามดูว่า รายละเอียดมันเป็นแบบไหนก่อนนะ ว่าปล่อยไปหรือว่าเด็กเขาไปทำโดยที่มีผู้รับผิดชอบ เรื่องแรงงานเรื่อง ค้ามนุษย์เนี่ยใช้แรงงานเด็กอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูว่าเอ๊ะเขารู้อยู่แล้วกฎหมายก็เขียนไว้
อืม
ยังไปใช้แรงงานเด็กอายุ 14 ปีได้ยัง
เห็นบอกว่าตัววิธีการในการดูดลักษณะแบบนี้ต้องมีการใช้ท่อลงไปโดยที่คนไม่ต้องลงไป
ถูกต้อง
แล้วแบบนี้เราทราบหรือยังคะว่าสาเหตุที่แบบตายถึง3ศพเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ก็เดี๋ยวให้ทางพนักงานสอบสวนบอกอยู่ว่าเขาอาจจะลงไปเพื่อจะเอาหัวท่อลงไปก่อนโดยที่ประมาทอ่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนในการลงอยู่แล้วแล้วก็มีตัวอย่างที่เสียชีวิตเพราะว่าลงไปก่อนเนี่ยมันไม่ได้เอาง่ายเปิดฝาแล้วคิดว่า ไม่มีอะไรเพราะแก๊สพวกนี้ไม่มีกลิ่นทีอ่ะไม่
ค่ะ
มีสีไม่มีอะไรดีแล้วลงไปก็เท่ากับเป็นก๊าซหมดเลย แล้วต้องดูผลการตรวจ จากหมอด้วย
แล้ววันนี้เดินทางมาติดตาม
ผมจะมาดูรายละเอียดแล้วก็ตามสั่งการแล้วก็อะไรที่ ดำเนินการได้ก็จะช่วยเดี๋ยวผู้การก็คงมาด้วยเพราะว่าเมื่อวานผมให้มาดู ขอบคุณมากครับ
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
ไปห้องประชุมดูสำนวนดู รายละเอียดพนักงานสอบสวนได้พิยา
ครับ
อำเภอบัวพรนะครับครับผมพันตำรวจเอกสายชนภูของนะครับผู้การสถานีตำรวจภูธรคูบางหลวงนะครับเมื่อวานนั้นที่30 สิงหาคมนะครับเวลาประมาณ 13 นาฬิกา
กู้ภัยกับหมอไปดู
ครับมีบริตึงแล้วมีหมอมีอุตสาหกรรมมีไฟฟ้านะครับเข้าไป
เดิมทีดู
ที่เลยครับ
รายละเอียดเบื้องต้นเนี่ย
แต่ลงลึกเข้าไปนะมันจะกว้างข้างในครับผมแต่ตัวนี้คือปากบ่อครับผม
ว่านั่นแหละเสร็จเลย
ครับ
ก็ไปสอบดูว่าขณะเกิดเหตุใครเป็นคนเปิดฝาเขาเปิดเอง
เขาเปิดเองครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทำไปบ่อหนึ่งแล้วเพราะว่าวันนี้มาทำสองบ่อตอนเช้าทำเสร็จไปบ่อหนึ่งแล้ว
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอ๋อเขาทำไปบ่อแล้วใช่ไหมถูกไปแต่ปัญหาว่าทำไมเขาถึงลงไป
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ยังไม่ทราบครับ
ต้องเขาไปกี่คน
ไป3 คนครับมีผู้ตายผู้เสียชีวิตทั้ง3 คนเลยครับ
ทั้งสามเกิดจากการคนลงไปแล้วเกิดอุบัติเหตุก่อนคนที่ลงไปช่วย
เชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าอย่างนั้นครับเชื่อว่าอย่างนั้น
ถามว่าแล้วบ่อแรกเขาลงหรือเปล่า
ไม่ได้ลงไม่น่าจะไม่ลง
ไม่ลง อาจจะตกอาจจะเกิด
อาจจะตกหรืออาจจะลงสินอาจจะมีทองมีเหล็กอะไรที่อาจจะเป็นประโยชน์อะไรคิดกันเดา
ก็เลยลงไป
ลงไปคนหนึ่งอะไรเงี้ยอะไรอีก
เลยตัดเลยต้องลงไปช่วย
ครับ ครับเพราะว่าอันนี้เราสันนิษฐานนะเพราะว่าไอ้คนเนี้ยไอ้คนโตสุดเนี่ยอายุ35เนี่ยมีกางเกงถอดเหลือกางเกงในตัวเดียว
แสดงว่าตั้งใจต้องลงไปช่วยเลย
ผมคิดอย่างนั้นว่าไอ้คนที่ถอดเกงเนี่ยอาจจะตั้งใจส่วนในสองคน
มีกล้องวงจรปิดป่ะ
มี
ดูไป
สถานที่ไม่มีค่าเขาก็เลยส่งไปด้านอื่นส่งไปด้านนี้ส่งไปครับครับแต่ว่าผมให้เก็บมาหมดแล้วครับครับผม
ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูเผื่อเห็น เอามาดูซะ
ครับ
แล้วก็ลองดูที่ว่า
ตายครับที่เสียชีวิตครับ
เอาบ่อที่ตายนั่นน่ะเรียบร้อยหมดเลยนั่นน่ะ
ครับ
นั่นสองแล้วใช่ไหมสามอยู่ล่างอีกคนนึง
สามครับหนึ่งหนึ่งสองสามผมครบแล้วครับ
เรียบร้อยหมดอ่ะ
ครับ
หายอย่างเงี้ยนะบอกไปแล้ว เข้าใจนะนี่แบงวันนี้เอามาแจ้งเริ่มต้นก่อนเรื่องค้ามนุษย์เรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันไม่เข้าแต่เอาข้อหาเรื่องแรงเมื่อมันมีความผิดขึ้นมาก็ต้องดูองค์ประกอบ เราก็อำนวยความสะดวก ไม่หนีอยู่แล้ว นะเอามามอบตัวซะจบมันก็กันตัวเขาคิดว่าเขาไม่ได้ประมาท นะเขาก็มีทนายมานะแต่เราต้องตั้งหลักให้ดี ประมาทที่หมายถึงอะไรใช่ไหมกระทำการแล้วหรือยังหรือ
ที่ภาค 5ครับไปดูปักกลดเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมมาก
ชุมชนแล้วก็จิตอาสา
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยนโยบายปักกลดผมอยากให้พี่ช่วยเพราะว่าปทุมเนี่ยเรื่องยาเสพติดแล้วเอามา
นะพอเราออนไฟเนี่ยนะแล้วก็เช็คให้การไฟฟ้ามานะเมื่อวานเนี่ย
อืมอืม
นะไฟไม่รั่วถ้าไฟไม่รั่วก็แสดงว่าไม่มีสาเหตุอื่นมีอย่างเดียวก็คือ ลงไปแล้วไอ้เด็กเนี่ย
แก๊สเน่าแก๊สไข่เน่า
ผงะแล้วก็ปุ๊บแม่งลงไปข้างล่าง
อืม
ไอ้ตัวที่สองลงไปช่วยไอ้ตัวผู้ใหญ่ลงตามไป
อืม อืม
นะเท่าที่เราดูจากบาดแผลที่มันเกิดนะ
อ๋อแปลว่าเด็กลงไปก่อน
ไอ้เด็กนี่น่าจะลงไปก่อนเพราะว่าไอ้ตัวที่สองเนี่ย16เนี่ยหัวมันแตก
อืม อืม
หัวมันอาจจะฟาดไอ้ ไอ้บันได
บันไดเหล็ก
บันไดเหล็กนั่นแหละแล้วก็หล่นลงไปไอ้ ระบบเป็นอาร์มันก็เลยลงไปช่วยอีกที
แปลว่าคนแรกคือน้องคนเล็กแล้วก็คนกลางแล้วก็เป็นอา
น่าจะเป็นในตัวเล็ก น่าจะเป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่ก็รุ่นใหญ่ไม่ค่อยลงหรอกเฮ้ยมึงลงไปก่อน
<laughs> ให้เด็กให้เด็ก
นะฮะ ให้เด็กแล้วเด็กมันหล่นลงไปเนี่ยเพราะไอ้เด็กเนี้ยมันไม่เคย
อืม
แล้วไอ้พวกเนี้ยมันสำลัก
โอ้
โอ้ไอ้ก๊าซพวกนี้มันขนาดที่ไปยืนปากโอ่งไอ้ปากบ่อเนี่ยยัง นั่งเข้าไปขมคอเลย
อืมอืมอืม
อืม
ขนาดใส่แมสนะแล้วมันไม่ใส่อะไรกันเลยอ่ะ
อืมนั่น
อื ม
นะปกติเนี่ยมันไม่ลงนะมันใช้เอาท่อเนี่ยจุ่มลงไป
อ้าวแล้ววันนั้น
ทีนี้วันนั้นเนี่ยพอน้ำ ไอ้พวกไอ้สิ่งปฏิกูลเนี่ยส่วนนี้เป็นน้ำมันจะอยู่ข้างบนไอ้ส่วนข้นๆอยู่ที่ก้น
อืม อืมอืม
พอมันดูดน้ำออกนะเหลือครึ่งหนึ่งเหลือเม็ดหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
นั่นก็ลงไป ทีนี้พอลงไปเนี่ยเข้าใจว่านะพังงะ มันเข้า
อืม
เอามันต้องเอาหัวท่อลงไปเสียบ
อ
นะเชื่อว่าเกิดจากอย่างนี้
ืม อืมอืมอืม
นะ
อืม
ส่วนไอ้เรื่องแรงงานเด็กอะไรเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีกันไปใช้แรงงานเด็กอะไรไป
อืม
นะก็ว่าไปตามข้อหาพรบแรงงาน
อันนี้ถ้า อันนี้ถ้าเข้านี่จะเป็นในส่วนของ